สวนผักหวานป่าบ้านพระยืนสวัสดีครับก็พบกันอีกนะครับช่วงปลายเดือนกรกฎาคม ครับ มาดูผักหวานป่า อายุปีเศษนะครับ ปลูกเมื่อสงกรานต์ปี63สงกรานต์64ก็1ปีพอดี นะครับนับต่อไปอีก พฤษภามิถุนากรกฎานะครับ1ปี3เดือน เนี่ยครับเราก็เห็น โตแต่ว่าหน้าฝน ของผักหวานป่านี้จะ ไม่ได้แตกยอดนะครับ หน้าฝนโดยพฤติกรรมของผักหวานป่าก็จะ สร้างราก ครับสร้างรากแล้วก็สะสมอาหาร จะไปโตอีกทีช่วงไหนนู่นแหละครับช่วงปลายหน้าหนาวหน้าแล้ง ครับ อันนี้ร่มหน่อยก็จะดู สีเขียวเข้ม ครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ตามผักหวานเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันพฤติกรรมมันจะนิ่งๆนะครับหน้าฝนเนี่ย ครับ พฤติกรรมมันจะนิ่งๆช่วงนี้ฝนอาจจะขาดช่วงสักเล็กน้อย ครับ เนี่ยครับ ต้นนี้ก็ถือว่าโตพอดี ถือว่าโตพอสมควร ผักหวานป่าที่มีแววว่าจะโตใบก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับใบหนาใบใหญ่ ใบหนาใบใหญ่ อันนี้หาดูใบผักหวานสิเนี่ยครับต้นผักหวาน ครับนี่ผักหวานอันนี้ไม่ใช่ โอ้โห เนี่ยครับผักหวาน หวานป่า จะมีต้นอื่นๆแซมบ้างนะครับไม้ป่าชนิดอื่นแซมบ้าง เดี๋ยวให้ดูเรื่อยๆนะครับ ปีกับ3เดือน เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ เห็นไหมครับก็จะเริ่ม เห็นเป็นต้น พวกนี้ต้นพวงยางกุงครับเนี่ยยางกุง ยางพวงต้นกุง อยู่ด้วยกันกับผักหวานนี่แหละครับจะพยายามสร้างป่าเบญจพรรณ ให้มีผักหวานมีเห็ด ด้วยอะไรเงี้ยนะครับ พยายามจะสร้างแบบนั้น เถาวัลย์เยอะเลยนะครับเอาออกก่อน พวกนี้เป็นต้นพยอม เกิดใกล้ๆกันนี่แหละครับ ผมก็อาศัยปลูกพวกป่าเบญจพรรณไปด้วยนะครับ เห็นไหมฮะผักหวาน ตายก็ปลูกซ่อมครับ ตายเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าพูดถึงว่าเราปลูกผักหวานแล้ว มันโตได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแหละนะครับ เนี่ยครับ ถือว่ามันโตได้ขนาดนี้เราก็ถือว่า เราก็พอใจระดับหนึ่งแหละนะครับ อันนี้ผมใช้รถตัดหญ้าแบบ เดินตามตัด มันก็ ไม่ค่อยได้ใส่ใจเรื่องรายละเอียด ก็กลัวมันจะโดนต้นผักหวานนะครับ นี่ครับ ใบใหญ่ ใบหนาใบใหญ่ อันนี้ต้นยางพลวง ต้นกุงนั่นเอง อยู่ใกล้ๆกัน ไม่ได้ปลูกให้มันเป็นพี่เลี้ยงหรืออะไรหรอกนะครับ ก็ ปลูกให้มันเป็นป่านั่นแหละนะครับ อยู่ด้วยกัน ไม่รู้ใครจะเป็นพี่เลี้ยงใครกันนะฮะ <laughs> เมื่อกี้เดินย้อนๆมา ต้นที่มันไม่โตมีไหม ก็มีครับประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ไม่โต อย่างเงี้ย นะครับ มันก็เกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าผักหวานปลูก100ต้น โตทั้ง100ต้นเนี่ย เราก็คงจะไม่ได้แบบ อะไรนะ ผักหวานก็กิโลละ 20-30 บาทกำละ5ก็ว่ากันไป ครับไอ้พวกหลังๆนี่ดินไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ แต่ก็จะปลูกแซมนะครับ อย่างเงี้ย นะครับ ปีกับ3เดือน นะครับ หลังก็จะ ต้นอย่างนี้นะครับ มียางนงยางนาปลูกสลับกันนะครับ ไอ้พวกนี้ดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ ดูความเป็นดินร่วนมันน้อยนะครับ แล้วมันแดดจัดด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ให้ร่มเงา ครับ ก็ดูแล้วก็ เดินมาดู กลุ่มนี้บ้าง ครับ ผมไม่ได้ซีเรียสว่าเป็นพี่เลี้ยงอะไรนะครับขอให้มันมีร่มนะครับ ไม้ป่าไม้พยุงไม้อะไรก็ว่านไปเห็นไหมฮะ ต้นนี้ไม่ค่อยได้ผลเห็นไหมครับปีกว่าก็ได้แค่นี้ นะครับไม่ใช่ว่าสวนผมปลูกแล้วมันจะงามทุกต้นไม่ใช่นะครับ หลักๆก็คือขึ้นกับสภาพดินนั่นแหละครับขึ้นอยู่กับสภาพดิน ครับ เห็นไหมฮะ ต้นเล็กกระจึ๋งหนึ่ง อะไรเงี้ย โซนด้านหลังเนี่ยมัน ดินไม่ค่อยดีนะครับดินไม่ค่อยดี ดินไม่ค่อยดีก็ การปลูกผักหวานป่าก็ จะมีผลไปด้วยนะครับเพราะนั้นผมก็ ค่อยว่ากันนะครับบำรุงดินอันนี้ก็ต้นกุ้งนะครับ ต้นกุ้ง อันนี้ก็ต้นกุ้ง ครับ ต้นกุ้ง ต้นนี้น่าจะเป็นต้นพยอมนะครับ พยอม ก็น่าจะครบ ถ้วนแล้วนะครับอันนี้ก็ต้นพยอม เห็นไหมครับด้านหลังดินมันแข็งไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ นะครับ ก็ มีบ้างบางหลุมที่ อาจจะโดยกรรมพันธุ์มันแข็งแรงเองนะครับ นะฮะ นี่ก็ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเคนะครับเก็บบรรยากาศมาเล่า <laughs> ให้ดูกัน โซนดินไม่ดีก็ปลูกไม้ป่าไว้ก่อนครับพวกนี้พยอม นะครับไม้พยอม อันนี้ผักหวานครับ ปลูกวันเดียวกันปีเดียวกันนั่นแหละครับเห็นไหมฮะ คุณภาพความงาม การเจริญงอกงามก็คนละเรื่องนะครับ คนละเรื่องสภาพดินมีส่วนมาก นะครับ ก็โอเคนะครับเก็บมาเล่ากันนานๆมาสวนครั้งหนึ่งนะครับช่วงนี้งานค่อนข้างเยอะ ครับผม ขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามสวนผักหวานป่าบ้านพระยืนนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ